So whatever you play, pay with Razer Gold.
ปืนไม่ออกก็ช่วยมี material สักหน่อยเถอะจริงๆ สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi และใช่ครับอันนี้คือ setup live เพราะผมก็ยังแก้ไม่ได้เรื่องกล่องแต่ไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไร เพราะวันนี้นะครับที่สำคัญกว่าก็คือมีของใหม่เข้ามา และมีกิจกรรมมากมายที่เข้ามาในเกมรวมถึงการแจก UC ด้วยนะครับเผื่อใครไม่รู้นะตอนนี้นะครับตัวเกมเองก็แจก UC ให้เรามาใช้กันด้วยนะ แต่ก็ใช้ในระยะที่กำหนดนะครับแต่บอกเลยว่าโคตรดีเอาไปสุ่มรถเล่นกันได้เลยนะเนี่ยก็อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมนั้นกันด้วยนะครับ แต่นอกจากนั้นนะครับเร็วๆนี้นะวันที่ 11 พฤศจิกายนนะครับณเวลา 6 โมงนะครับก็จะมีกิจกรรมนะครับ World Collide ของ PUBG นะครับที่จะมีทางด้านของอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ นานามาร่วมสนุกกันนะ รวมถึงผมด้วยถ้าเกิดใครที่ยังไม่เห็นโปสเตอร์ก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะฮะ <laughs> มีรูปผมอยู่ด้วยแต่ผมไม่ค่อยชอบรูปตัวเองเท่าไหร่เลย และถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถเติมเกมได้อย่างคุ้มค่ากว่า100กว่าเกมนอกเหนือจากนั้นทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของรางวัลอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือ Gift Voucher ก็ตาม ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ 7-Eleven หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมาย เช่นทางเพจ Richman Shop ที่เป็น partner กับทาง Razer Gold และการเติมกับทางเพจเองก็ปลอดภัยแน่นอนหายห่วง เพราะทางร้านเองก็ใช้เพียงแค่ UID กับชื่อตัวละครเพียงเท่านั้นนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆนะครับก็อย่าลืมแอด Line @richmanshop ไปด้วยนะครับ อย่าลืมแอดด้วยนะ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการลิงก์นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็อย่างที่เพื่อนเห็นนะตอนนี้นะครับ ตัว SCAR-L ตัวใหม่ก็ได้เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วบอกเลยว่าโคตรสวย โอ้โหแทบแตกก็ซื้อกล่องเฮสเทคบอกเลยว่าอย่างสวยนะครับสำหรับตัว SCAR-L อันนี้นะครับและสำหรับใครที่ยังไม่เห็นหรือยังไม่รู้นะครับ SCAR-L ก็มีรูปร่างลักษณะนี้นะเลเวล1นะก็จะสีฟ้าๆเหลืองๆทองๆหน่อยนะครับเลเวล2 Q Effect สวยใช้ได้เลยเลเวล3นะครับเพิ่มเติมสีลวดลายเลเวล4 Q Elimination Broadcast หรือก็คือ Q Feed นั่นแหละแล้วก็เลเวล5ตัวห้อยงอกง่อยนะฮะ6ก็สวยขึ้นเยอะแล้วก็7นะครับระดับสุดท้ายก็คือ Loot Crate นะครับที่จะมีหน้าตาเหมือน Hextech ใน LOL นั่นเองหรือก็คือกล่องสุ่ม skin นั่นแหละแต่สำหรับการแต่งขั้นสุดนะครับก็จะมีรูปร่างลักษณะประมาณนี้นะโดยรวมแล้วถือว่าสวยแบบสวยเลยแหละใช้ได้เลยและเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับผมจะเล็งไว้แค่กระบอกเดียวเท่านั้นได้คือจบพอไม่เอาละ แต่ในกล่องนี้ก็มีชุดผมว่าชุดเฉยๆมากเลยนะถ้าเทียบกับที่ผ่านมานะแล้วก็ กระเป๋าอีโมจิกระเป๋าอีโมจิเป็นคน rare นะเอาจริงๆคือมันเป็นของที่เก่ามากๆอ๋อแล้วในนี้ มีชุดที่คล้ายคลึงกัน อยู่3ชุดด้วยกันเพื่ออะไรก่อนหมายถึง4ชุดสิอ๋อ ไม่มีการันตี แต่ต้องแลกอย่างเดียวสินะ โอเค แบบนี้ก็ลุ้นดีครับ แต่อารมณ์แบบ เราไม่รู้ว่าเราจะได้ปืนเมื่อไหร่ เพราะว่า luck มันไม่มีแบบ reset แล้วไง อันนี้คือแบบ ดวงล้วนๆ skip เลยแล้วกัน โอ้10 10โอเค ได้อยู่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  จริงๆก็ไม่อยากให้มันถึง250หรือ200รอบด้วยซ้ำ 10โอเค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  ตอนนี้มีอยู่ 8,000 แล้วไอ้กล่องเวกเตอร์ก็ยังไม่ได้ไปสุ่มต่อเลย ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ยอีตอนนี้โอเคโอเคเฉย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  กระเป๋าอีโมจิเมื่อก่อนคือมันอยู่ในกระดานนะไอ้กระเป๋าอีโมจิเนี่ย ปั้ง แอ เนี่ย ขอปืนเลยได้ไหมอ่ะ อยากได้ปืนเลยอ่ะ จะได้จบๆสักทีกับกล่องนี้อ่ะแบบจริงๆนะไม่อยากสุ่มต่อไม่อยากเอาเหรียญไปแลกเอาตรงจากใจเลยคือ เพราะว่ามันอีกไกลเลย แต่สำหรับใครที่ดวงซวยจริงๆนะผมว่า หลายรอบอยู่กว่าจะได้ปืนเนี่ย ปืนไม่ออกก็ช่วยมี material สักหน่อยเถอะจริงๆ <laughs> เริ่มบ่นละเริ่มบ่นละเริ่มบ่นละ จากใจ ของผู้บริโภค ชมพูไม่ออกสักชิ้นเลยเหรอ ถามจริง ว้าว amazing ต้องสุ่มอีกกี่รอบอันนี้90รอบแล้วอะ อะไรข้างๆบ้างเนี่ย ตั๋ว เหรียญ40ขาดอีกเท่าไหร่ขาดอีก300เหรียญตรงนี้50ตรงนี้60ก็ตรงนั้นอีก100โอ้โห ไม่พอว่ะ คูณ10เหมือนเวลามันแบบว่าค่อยๆยังไงเดียคือถ้าเกิดมันได้เหรียญมันเหมือนมันจะออกไวอ่ะของอ่ะจะออกไวมากถ้ามันได้เหรียญนะถ้ามันออกเหรียญอ่ะเดี๋ยวดูเร่งนะ เนี่ยเห็นไหมเหรียญมันมาทันทีอ่ะ ถ้ามันเป็นเหรียญติดๆมันจะมาไวมากเลยหรือเปล่าหรือคิดไปเอง แต่ปืนอยู่ไหนฮัลโหล ฮัลโหล my friend ปืน อันนี้120แล้วนะขอร้องละรอบนี้ได้ไหม รอบนี้เนี่ยโอ้มาที่เรื่องอีกชิ้นก็ยังดีวะขอร้องละ ปืนเลยได้ไหมจะได้จบๆ ไม่อยากสุ่มแล้ว โอเค ปืนเลยได้ไหมอ่ะ 10ผมว่าผมได้แลกแน่ๆเลย ไม่ได้สุ่มได้ด้วย แลกแน่ๆ การันตี <laughs> การันตีแลกแน่ๆเลย skip เลยแล้วกัน ชัวร์แลกแน่ๆเลยอ๋อสองรอบสุดท้าย skip <laughs> รอบสุดท้าย <sighs> ชีวิตแม่ง ไม่รู้จะล้นยังไงแล้วเนี่ยไอเพนเนี่ย99999เนี่ย UC หมด ค่อยต่อกันในคลิปหน้าแล้วกันนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมไป งานวันเกิดเพื่อนก่อนแล้วกันนะฮะก่อนที่เราจะมาสุ่มข้างหน้าเดี๋ยวมาแจก UC กันสักหน่อยดีกว่าสำหรับคนที่มาเปย์ผมล่าสุดนะครับคุณ CSON นะครับผู้โชคดีได้รับ Razer Pin ไปอีก100 บาทนะครับแล้วผมก็จะแจกหลายๆคลิปหลังจากนี้นะครับเนื่องจากว่าผมได้โค้ดมาเยอะแล้วผมก็อยากจะแจกเพื่อนๆนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ยังไงก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะและอย่าลืมไป follow ผมใน Facebook ด้วยนะครับเพราะผมก็กลับมา stream ไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายวู้